อีกหนึ่งกิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ ซึ่งทางวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรและวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ จัดแข่งขันประดิษฐ์เรือพายแฟนซี และแข่งขันพายห่วงยางสร้างความสามัคคี รุ่นน้องและรุ่นพี่สถาบันพี่สถาบันน้องค่ะ ที่คูเมืองหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเชียงใหม่ และวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ ได้นำเรือแฟนซีจำนวน 6 ลำ ที่นักศึกษาจากทั้งสองสถาบัน ร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นจากห่วงยางไม้ไผ่และวัสดุเหลือใช้ เพื่อแข่งขันในการแข่งขันประดิษฐ์เรือพายแฟนซี ซึ่งแต่นักศึกษาจากแต่ละสาขานะคะ ทั้งสองสถาบันก็จะนำเรือมาลงแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัลชนะเลิศ 500 บาทค่ะ
เรือแต่ละลำค่ะจะมีฝีพาย2คนและแม่ย่านาง โดยแข่งขันกันภายในคูเมือง ระยะทาง 30 เมตร และมีคณะกรรมการให้คะแนน ทั้งด้านความคิดสร้างสรรค์ ความแข็งแรง การนำเสนอ การมีส่วนร่วม และความสวยงาม ซึ่งเรือประดิษฐ์ของแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประดิษฐ์ออกมาเป็นรูปตัวการ์ตูนโดราเอมอนค่ะ และมีนายวชิระเมธีวรรณาภูล นักศึกษาชั้นปวส 2 แต่งกายแฟนซีเป็นโดราเอมอนพายเรือโชว์ตามคลิปนี้เลยค่ะ แต่ขณะกำลังพายผ่านหน้าคณะกรรมการค่ะ ได้ยืนโชว์ตัวจนเรือเอียงและตกน้ำไปในที่สุด สร้างความสนุกสนานให้กับกองเชียร์มากเลยค่ะ
ด้านนางพัชริวรรณกิจมีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเชียงใหม่ระบุว่าการแข่งขันครั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการ และวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรซึ่งเป็นสถาบันพี่น้องเกิดความรักความผูกพันและทำให้นักศึกษาได้มีความคิดสร้างสรรค์เกิดจินตนาการเพื่อการศึกษาในอนาคตค่ะ
สนุกสนานมากดูจากนี้
ก็ไม่ได้เน้นเงินรางวัลเนาะเน้นแบบความรักความสามัคคีระหว่างสองสถาบัน
ค่ะ ใช่ ไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วม
ใช่